สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบและรายการเทพช็อปออนแอร์นะคะ รายการที่จะพาทุกท่านเนี่ยมาพบกับร้านค้าเทพๆบนโลกออนไลน์ เรามาบุกกันถึงบ้านแม่ค้าออนไลน์ตัวจริงกันเลยทีเดียว เพื่อนๆอาจจะอยากรู้แล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมาบุกบ้านใคร เดี๋ยวเรามากดกิ่งเรียกเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อันนี้ใช่เจ้าของร้านออนไลน์หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่โบกับรายการเทพช็อปออนแอร์นะคะค่ะ
อ่ะ
โอเค
ค่ะก็สวัสดีนะคะก้อยชนทิชาฟ้ากระจ่างค่ะจากร้าน BonnyKid Shop ค่ะ www.bonnykidsshop.com ค่ะ
ค่ะ ก็คือคุณก้อยจากร้าน BonnyKid Shop นะคะ โอเค วันนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วเนี่ย ก่อนจะไปรู้จักกับร้านค้าออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวเราให้คุณก้อยพาชมบ้านกันก่อนดีกว่า โอ้โห สวนนี่คุณก้อยจัดเองเลยหรือเปล่าคะ
ก็ช่วยๆกันกับแฟนนะคะ
อ๋อช่วยกันจัดใช่ไหมคะอ๋อกิจกรรมครอบครัว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ แล้วร้าน BonnyKid Shop เนี่ยคือคุณก้อยเนี่ยเริ่มทำมานานหรือยังเอ่ย
อ๋อก็ได้ประมาณปีหนึ่งนะคะพอดีเปิดร้านเมื่อ21กุมภาก็พอดี
แล้ว BonnyKid Shop เนี่ยชื่อนี้มีที่มายังไงเอ่ย
คือก็หาอยู่เยอะมากเลยนะคะก็แบบพอดีมาสะดุดคำว่าบอนนี่มันแปลว่าน่ารักอะค่ะก็เลยเอามารวมกัน Bonny Kid ก็แบบเด็กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับของเล่นของอะไรก็คือเกี่ยวกับเด็กของเราอะ
อ๋อ ก็คือ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นสินค้าที่คุณก้อยขายอยู่หรือเปล่าเอ่ย
<laughs> ก็ด้วยค่ะส่วนหนึ่งพอดี
อ๋อ เดี๋ยวเราเปิดโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เปิดเลย
My dear friend, welcome to Clever Baby's Intelligent
อันนี้มันคืออะไรอะคะเนี่ย
เขาจะเรียกว่าโต๊ะกิจกรรมอัจฉริยะน่ะนะคะก็ เหมือนกับว่าสอนเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษสุ่มตอบคำถามจากภาพประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ เด็กๆอายุเท่าไหร่คะเขาถึงจะเล่นชิ้นนี้กัน
ตัวนี้ก็เหมาะตั้งแต่แบบ ขวบครึ่งขึ้นไปอะนะคะ
ลูกค้าหน้าบ้านนี่ไม่ทราบว่าคนนั้นขวบครึ่งด้วยหรือเปล่าเอ่ย
<laughs> ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราไปรู้จักกับ
อันนั้นลูกค้ารายใหญ่
เราไปรู้จักกับลูกค้ารายใหญ่กันเลยดีกว่าป่ะ
ต้องรีวิวรีวิวก่อนเลยนะเราอะ
ฮัลโหล น้องนิ่งไปแล้วนะคะ
<laughs>
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ
ไม่โอเคนะคะน้องไม่อยากคุยด้วยโอเคค่ะมาบุกถึงบ้านแม่ค้าออนไลน์กันทั้งทีเราก็ต้องไม่พลาดที่จะไปชมมุมทำงานจริงของแม่ค้าออนไลน์ไม่ทราบว่าคุณก้อยเนี่ยปกติแล้วทำงานตรงไหนเก็บของตรงไหนเอ่ยใช่ตรงนู้นหรือเปล่าคะเห็นมีของเล่นเต็มไปหมดเลย
ไม่โอเค
อืมไม่ใช่ค่ะ
อ๋อปกตินี่เก็บของ
อันนี้น้อยไป
อ๋อน้อยไป
<laughs> ด้วยสถานที่มันไม่ค่อยอำนวยนะคะฝุ่นก็เยอะด้วยก็เลยเก็บไว้ข้างบนห้องดีกว่าค่ะ
อ๋อขออนุญาตโบกับรายการเทพช็อปออนแอร์เนี่ยไปชมที่เก็บของของคุณก้อยหน่อยดีกว่าไปค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ดูค่ะโอ้โหของเยอะมากเลย ให้คุณก้อยช่วยแนะนำหน่อยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยโหของเยอะเต็มไปหมดเลย
คือของทั้งหมดที่ของที่ร้านมีก็จะเก็บไว้ในห้องนี้นะคะ
อ๋อ
ก็จะแยกกันเป็นสัดส่วน เอาที่เราจำง่ายที่สุดนะคะ
อ๋อ จำว่าชิ้นไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย
เป็นคนเก็บเองอะ
อ๋อเก็บเองรู้เองเนาะอ๋อโอเคค่ะ
<laughs> ใช่เป็นคนเก็บเองก็ส่วนใหญ่ก็จะจำได้ไงค่ะ
แล้วปกติเนี่ยนอกจากเก็บของไว้ตรงนี้แล้วเนี่ยพอลูกค้าสั่งมาแล้วเราเหมือนกับว่าเราแพ็คยังไงแพ็คตรงไหนอะคะ อ๋อนี่คือมุมแพ็คของของร้าน Bonny Kid ใช่ไหมคะ
ใช่
ปกติเนี่ยสินค้าที่ลูกค้าสั่งมาหรือที่เราเอามาขายเนี่ยทุกชิ้นคือเป็นของนำเข้าหรือว่าเป็นของในไทยหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็ของนำเข้านะคะ แต่ว่าไม่ได้นำเข้าเอง รับจากโรงงานนำเข้าอีกทีนึง เพราะว่าอย่างโรงงานนำเข้าเขาก็จะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมมีมอกอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็สะดวกตรงนั้นขายได้ มั่นใจมากขึ้นนะคะ
อ๋อ ก็มีของแล้วก็ต้องต่อไปก็ต้องเป็นขั้นตอนที่เป็นหัวใจสำคัญของร้านค้าออนไลน์นะคะก็คือเป็นการแพ็คสินค้าส่งให้ลูกค้าไม่ทราบว่าคุณก้อยเนี่ยมีเหมือนกับว่าเคล็ดลับหรือว่าทริคในการแพ็คของยังไงบ้างเนี่ยช่วยอธิบายให้
อืม
ทุกท่านได้ฟังหน่อยดีกว่า
ค่ะ ของที่ไม่ได้มีกล่องปิดมาด้านหน้าคือเป็นโล่งๆอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นโล่งๆเนาะ
เราก็ควรที่จะใช้กันกระแทกพวก bubble อะไรพวกเนี้ยค่ะ แบบประมาณอย่างเงี้ยก็ห่อปิดให้เรียบร้อยก่อนที่จะแพ็คใส่กล่องอีกทีนึง
อ๋อ แล้วอย่างถ้าเป็นกล่องอันนี้เป็นธรรมดาก็คือจะไม่ได้ห่อ bubble ถูกต้องไหมคะ
ใช่ ถ้าเป็น สินค้าที่เป็นว่ามีปิดเรียบร้อยหมดทุกด้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าด้านในเนี่ยคือเป็นของที่แบบว่ากระแทกได้มากน้อยขนาดไหน อย่างตัวนี้สระน้ำก็คือไม่ได้มีฐานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถใช้กระดาษน้ำตาลนะคะก็แบบนี้ใช้กระดาษน้ำตาลก็คือห่อไปได้เลย
ในส่วนของการส่งล่ะคะไม่ทราบว่าคุณก้อยเนี่ยส่งสินค้าให้ลูกค้ายังไงส่งวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่ร้านจะส่งวันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ก็คือจะหยุดส่งแค่วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
แล้วปกติคุณก้อยไปส่งเองเลยหรือเปล่า
ก็จะไปส่งเองนะคะ หรือว่าบางเคสที่คุณแม่รีบมากหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะบางทีก็จะฝากแฟนไปส่งรู้จัก <laughs> ฝากแฟนไปส่งตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะจะออเดอร์เยอะแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาส่งทันแน่นอน จากที่เราชมเบื้องหลังของร้านค้า Bonny Kid ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราย้ายมาชมที่เบื้องหน้ากันบ้างดีกว่า
ค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวให้คุณก้อยพาทัวร์เว็บไซต์กันหน่อยดีกว่าได้เลยค่ะเว็บไซต์
ค่ะ
BonnyKid Shop นะคะไหนคุณก้อยช่วยแนะนำให้โบกับแฟนๆรายการได้รู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหน้าร้านนะคะ เกี่ยวกับข้อความต้อนรับประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไร ร้านเราทำโปรโมชั่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะแจ้งไว้ที่ด้านหน้า ช่วงนี้ก็หน้าร้อน <laughs> ก็จะเป็นพวกสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโปรโมชั่นยังไงบ้างเอ่ย
หรือถ้าซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทนะคะ ก็จะเลือกรับห่วงยางสอดขาหรือว่าที่สูบลมอินเทคได้ค่ะ
อ๋อห่วงยางน่ารักแบบนี้เลยค่ะแล้วสินค้าของคุณก้อยเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย
ต 171 ชิ้น
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะใช้หลักอะไรในการเลือกสินค้ามาขายบนเว็บไซต์ของเราอะค่ะ
เหมือนอย่างเรามีลูกเหมือนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เลือกของที่ดูแล้วปลอดภัยดู
อืม
เหมาะน่าเล่นเหมาะสมเกี่ยวกับ ตามแต่ละช่วงวัยของน้องๆเงี้ยค่ะแล้วก็เอาประสบการณ์จริงของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อประสบการณ์คุณแม่จริงเนาะ
ใช่คือเราอยากได้เราอยากให้ลูกเราเล่นของดียังไงเราก็ต้องให้อยากให้ลูกค้า ได้เล่นเหมือนกันนะคะ
อืม เมื่อกี้แอบเห็นว่าบนหน้าเว็บไซต์เนี่ยมีภาพรีวิวจากลูกค้าตัวจริงไหนช่วยพาโบไปชมหน่อยเห็นมีภาพเยอะมากเลย
อืม
อันนี้ภาพรีวิว จากลูกค้าตัวจริงเนี่ยไม่ทราบว่าเราได้มายังไงบ้างเอ่ย
ก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่แม่ๆลูกค้านะคะก็คือส่งพอเขาได้รับของแล้วเขา happy กับของชิ้นนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งรูปมาให้
อืม ส่งมาให้เราดูเนาะ
ใช่แล้วก็ดีใจชื่นใจ
อืม สินค้าถูกใจมากครับเด็กๆชอบและมีประโยชน์ ลูกค้าพวกนี้เนี่ยเขาเข้ามารีวิวได้ยังไงคะ
จากการที่เขาเข้ามาทำรายการสั่งซื้อหน้าเว็บนะคะ
ก็จะมีเหมือนกับว่าให้คะแนนด้วยว่าในแต่ละด้านเนี่ยคุณก้อยได้คะแนนอะไรบ้างใช่ไหมคะ อ๋อใส่ใจบริการเนี่ยได้เต็ม5เลย
<chuckles>
แสดงว่าใส่ใจบริการมาก แล้วอย่างรีวิวเนี่ยค่ะคือมันทำให้เหมือนกับว่าส่งผลดีกับร้านเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ส่งผลดีมากเลยนะคะเพราะว่า
อืม
ร้านค้าออนไลน์อะค่ะก็คือลูกค้าเขาก็ไม่เห็นของไม่เห็นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ไหมคะก็ถ้าเรามีรีวิวมีสินค้าจริงให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ช่วยในการตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อย่างชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณก้อยเหมือนกับว่าการลงในแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาในการดำเนินการเนี่ยนานหรือเปล่าเอ่ย
ไม่นานค่ะ
อ๋อแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จแล้ว
โอเค เห็นสินค้าที่แถมในโปรโมชั่นเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยโบชักจะอยากเห็นแล้วสิว่าเป็นชิ้นไหนอะคุณก็ช่วยพาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่า
ก็จะเป็น ประเภทเป่าลมอย่างเงี้ยค่ะพวกสระน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นสินค้า summer นะคะ
ใช่
อ่า
ก็คือถ้าซื้อ ครบสินค้าพวกเป่าลมเนี่ยค่ะครบ1,000 บาทก็จะแถมพวกห่วงยางสอดขาประเภทนี้
อ๋อน่ารักจังเลย
ประเภทนี้ อืมประเภทนี้ก็คือเลือกได้หนึ่งชิ้นค่ะ
อ่า
อืม
ใครอยากซื้ออันนี้แต่ไม่อยากได้ของแถมเอามาให้โบได้นะคะ
เอามาให้โบได้นะคะเดี๋ยวโบเอาไปเล่น
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านล่างต่อดีกว่าค่ะไปค่ะเดี๋ยวเรามาให้คุณก้อยเนี่ยฝากร้านให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักกันบ้างดีกว่า
ก็ขอฝากร้าน BonnyKid Shop ด้วยนะคะ ของเล่นเสริมพัฒนาการของใช้เด็กค่ะ
ค่ะก็คือใครที่กำลังมองหาของเล่นนะคะก็อย่าลืมเข้ามาที่ร้าน Bonny Kid เนาะคุณก้อยเนี่ยมีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างช่วยบอกให้ทุกคนทราบหน่อยค่ะ
ก็ทางหน้าเว็บนะคะ www.bonnykidsshop.com ค่ะFacebook Page Instagram Line BonnyKidShop ค่ะ
โอเคค่ะเป็นร้านที่ดีขนาดนี้นะคะเทพช็อปออนแอร์จะมามือเปล่ากันได้ยังไงวันนี้นะคะเราก็มีรางวัลมามอบให้คุณก้อยด้วยขอเชิญรางวัลหน่อยค่ะ รางวัลเราใหญ่มากเลยนะคะตบมือค่ะตบมือ นี่นะคะก็คือเป็นตราสัญลักษณ์ Super Shop จากเทเพนะคะ ให้คุณก้อยเนี่ยเอาไปติดบ้านติดร้านหรือประดับรถก็ได้เลยนะคะรับรองว่าเห็นเด่นชัดมาแต่ไกล
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาบุกบ้านของแม่ค้าออนไลน์ตัวจริงกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากจะรู้แล้วว่า วันนี้เรามาบุกบ้านใครนะคะ เดี๋ยวเรามากดบ้าน เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งเมมเต็ม
อ๋อที่ถ่ายมาเมื่อกี้ไม่ได้เลยเหรอ